สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยากจะพาทุกท่านมาดูวิธีการ หาระยะการตัดเหล็กนะครับ การตัดเหล็กคาน โดยวันนี้ผมจะยกตัวอย่างคาน B3 ตัวนี้นะครับ คาน B3 ตัวนี้จะเห็นได้ว่า ระยะความยาวรวมทั้งหมดก็คือ 13 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ 13 เมตร ซึ่งปกติแล้วเหล็กเส้นที่เราสั่งมาเนี่ยมันก็จะยาว 10 เมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคาน B3 ตัวนี้เนี่ยจะต้องมีการ ตัดต่อกันเกิดขึ้น มีการต่อทาบกันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของแบบขยายคานนะครับ คาน B3 นะครับ จะเห็นได้ว่า เหล็กจะใช้เป็นเหล็กข้ออ้อย 12 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งในแบบขยายคานเนี่ยก็ให้รายละเอียดไว้ดังนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเหล็กแกนเนี่ยจะเป็นเหล็กบน 4 เส้น เหล็กล่าง 4 เส้นนะครับ สังเกตจากตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหัวเสา ก็จะมี การเสริม 1 เส้นนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคานเสริม 1 เส้นด้านบนนะครับ ช่วงหัวเสา ส่วนช่วงกลางคานก็เสริม 1 เส้นด้านล่าง นะครับ ทีนี้แล้วเราจะตัด แล้วก็ทาบ เท่าไหร่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ยาว 3 เมตร ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ยาว 4 เมตร ตรงนี้ก็ยาว 3 เมตรนะครับ สิริรวมทั้งหมดตรงนี้นะครับ ยาว 13 เมตร ครับ โอเค เรามาดูกัน ต้องจำคอนเซปต์นี้ไว้นะครับสำหรับการ ต่อทาบเหล็กคานนะครับ คอนเซปต์ที่ว่า เหล็กบน ต่อกลางนะครับ เหล็กล่าง ต่อริมนะครับ โอเค ทีนี้ เรามาดูกันนะครับ จากคอนเซปต์นี้ผมจะหาเหล็กบนก่อนนะครับ มันจะว่าเหล็กเส้นหนึ่งยาว 10 เมตรใช่ไหมครับ ผมว่าจะไล่จาก ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าไล่จากซ้ายไปขวานะครับ เวลาที่เรา จะตัดเหล็กคานใช่ไหมครับ เราต้องมีเผื่อตรงนี้ด้วย เผื่อระยะที่ล้วงเข้ามาในเสา ใช่ไหมครับ แล้วก็ระยะงอตรงนี้นะครับ ผมจะงอสัก 10 เซนแล้วกันนะครับ 0.1 เมตร ส่วนระยะ จากกึ่งกลางที่ล้วงเข้ามาในเสา ลบ covering ออกด้วยนะครับ ก็จะเสาตัวนี้เสาหน้า 20 นะครับ เพราะฉะนั้น ครึ่งหนึ่งของเสาก็คือ 10 เซน covering สัก 3 เซน ตรงนี้ก็จะเหลือล้วงเข้ามา ก็จะเป็น 7 เซนนะครับ 0.07 นะครับ บวกตรงนี้ไป อันนี้วิ่งมาก็เป็น 3 ใช่ไหมครับ วิ่งไปตรงนี้ก็เป็น 4 สะสมเท่าไหร่แล้วครับ 7 จุด สะสม 7.17 นะครับ ก็ใกล้ถึง 10 เมตรแล้ว แสดงว่าถ้าวิ่งมาสุดคานนี้จะเกิน 10 เมตร เพราะนั้นถ้าเป็นเหล็กบนผมจะต้องมาต่อตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงกลางตัวนี้จากกลางเสาถึงกลางคาน มันก็คือ 1.5 เมตรนะครับสำหรับเหล็ก 12 นะครับ ระยะต่อทาบจะเท่ากับ 40 เท่าของ diameter ใช่ไหมครับ เพราะนั้น 40 เท่าของ diameter ก็คือ 40 คูณ 12 เท่ากับ 48 เซนนะครับ แต่ว่าผมก็จะเผื่อไปเลย ต่อสัก 50 เซนติเมตร เพราะนั้นผมก็ต้องต่อให้มันยื่นออกไปจากกึ่งกลาง ฝั่งนี้ 25 ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็ 25 มันก็จะเป็นต่อกลาง 50 นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องจากนี่แล้วก็ยื่นออกไปอีก ก็จะเป็น 1.75 นะครับ มาเพราะฉะนั้น 1.75 บวกกับ 7.17 นะครับ ก็จะเท่ากับ 8.92 นะครับ ถ้าเราตัดยาวตรงนี้ก็จะยาว 8.92 นะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเหล็กบนผมก็จะตัด 8 เมตรกับอีก 92 เซนนะครับ นี่เหล็กบนนะครับ โอเค ต่อไปเหล็กล่างครับ เหล็กล่างผมจะวิ่งจากขวาไปซ้ายบ้างแล้วกันนะครับ เหล็กล่าง concept ก็คือต่อริมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีระยะงอปลายนะครับ สมมติผมงอปลายสัก 10 เซนนะครับ ตรงนี้ 10 เซนก็คือ 0.1 แล้วก็ล้วงจากกลางเสานะครับ กึ่งกลางเสาไปอีก 7 เซน 0.07 นะครับ มาถึงนี่อีก 3 มาถึงนี่ 3 เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนนะ ก็เป็นเท่าไหร่แล้วครับ ถึงตรงนี้สะสม 6.17 เมตรแล้วนะครับ ถ้าผมวิ่งไปอีก 4 เมตรเนี่ย มันจะเกิน 10 เมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะมาต่อที่ริม ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ยื่นออกมาจากกึ่งกลางเสาเท่าไหร่ครับ ก็คือระยะทาบ 0.5 นั่นเองครับ แสดงว่าผมต้องตัดเหล็กล่างตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับ 6.67 นะครับ 6.67 ก็จะเป็นต่อริมนั่นเองนะครับ หรือถ้าผมวิ่งมายาวเลยนะครับ ก็จะได้ตัดคือไม่ต้องตัดเลยเป็น 10 เมตรพอดีนะครับ 10 เมตรพอดีเลย แต่ว่ามันก็จะเหลือตรงนี้นะครับ ที่ไม่ถึงริม อยู่ที่ขาดไปอีก 17 เซนนะครับ แต่ก็ถือว่าพอได้นะครับ วิ่งยาวมาเลยก็ได้ ไม่ต้องตัดนะครับ 10 เมตรเลย หรือถ้าอยากต่อริมพอดีก็ตัด 6.67 นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการตัดเหล็กเสริมคอนกรีตนะครับของคานที่ยาวมากกว่า 10 เมตรครับ อย่าลืมคอนเซปต์นี้นะครับ เหล็กบนต่อกลาง เหล็กล่างต่อริมนะครับผม สำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ